ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับคือคะแนน TOEIC ของน้องๆในคอร์สเรียนของเราที่ได้เกิน 650 แรกๆน้องเหล่านี้ก็ติดปัญหาทำ part reading ไม่ทันนะครับทำให้ต้องดิ่ง 2 แถว 3 แถวสุดท้าย หรือพูดง่ายๆคือทำไม่ทันประมาณ 20-30 ข้อนะครับทำให้คะแนน TOEIC เนี่ยไม่ถึงเป้าหมายนะครับไหนใครเป็นบ้างทำ reading ไม่ทันนะครับ คอมเมนต์บอกพี่ม็อบหน่อยว่าเราทำไม่ทันประมาณกี่ข้อนะครับที่เราสอบไปล่าสุด หลังจากมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดแล้วนะครับเขาเหล่านี้ไม่ได้ช้ากันที่ part 7นะครับแต่ว่าเขาใช้เวลามากเกินไปตั้งแต่ part 5ที่ถามเราเรื่อง grammar แล้วก็ vocab ตรงนั้นต่างหากนะครับแล้วมาดูเพิ่มเติมนิดนึงในการทำ part 5เนี่ยตอนเรามองข้อสอบไม่ออกไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเนี่ยสัญชาตญาณเราจะทำงานอัตโนมัติครับคือเราจะไปแปลพยายามทำความเข้าใจ เพื่อหาคำตอบแล้วเวลาเราเลือกคำเข้าไปเติมอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคำไหนใช่เราก็เลือกคำนั้นทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต้องการให้เราแบบรู้ความหมายนะครับบางเรื่องเนี่ยเขารู้แค่ว่าขาดหน้าที่ของคำประเภทไหนขาดตัวเชื่อมแนวไหนอะไรพวกเนี้ยก็ ไม่จำเป็นจะต้องแปลหมดนะเพราะเป็นอย่างนี้ไงมันเลยเสียเวลาแล้วก็ไม่มีเวลาเพียงพอในการไปทำ part ถัดๆไป ดูให้จบนะครับคลิปนี้ทำให้เรามองข้อสอบ TOEIC ออกนะครับโดยเฉพาะ part 5เนี่ยว่าเราต้องเริ่มที่ตรงไหนมองตรงไหนแล้วก็ดูออกว่าจะหาคำตอบมันยังไงนะครับเราจะได้ไม่ต้องไป ใช้เวลากับมันมากนะครับจะได้เหลือเวลาเนี่ยไปทำ part 7นะครับ reading comprehension แล้วก็จะช่วยเราแก้ปัญหาในการดิ่ง 2 แถว 3 แถวสุดท้ายนะครับทำให้เราแบบมีเวลาเพียงพอและทำข้อสอบทันนั่นเอง หลังจากเราทำ part listening 100 ข้อนะครับ part 1 2 3 4เนี่ยฟังมาแล้ว100 ข้อแรกเรียบร้อยแล้วจบเนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันที่ part 5นะครับเราต้องเปิดตัวข้อสอบแล้วก็ทำเขาก็จะเริ่มจับเวลาเรานะครับสำหรับใครที่ยังไม่แม่นในส่วนของ listening นะครับยังหลุดฟังอยู่ยังแบบตอบไม่ได้ตอบไม่ทันแล้วก็ไปกระทบข้อต่อไปอย่างเงี้ยครับอันตรายนะครับแนะนำให้ดูคลิป playlist นะครับที่รวมคลิปเทคนิค listening ต่างๆไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เห็นผลไวแล้วก็ได้คะแนนง่ายที่สุดนะครับโดยเฉพาะ part 2 part 3เนี่ยคะแนนค่อนข้างเยอะเลยอย่าพลาดนะครับใช้ให้เป็นประโยชน์ และเข้าสู่ part 5นะครับ ท่องไว้ครับมองให้ออก ไม่ต้องแปลหมดนะครับมาครับ ฝึกมอง part 5ให้ออกนะครับจะได้รู้ว่าเจอเรื่องนี้คิดยังไงนะครับเราจะได้สามารถหาคำตอบได้ภายใน10วินาทีนั่นเองอย่างแรกเลยนะครับ part 5เริ่มที่ข้อ 101 เนี่ยไอ้คำว่ามองให้ออกเนี่ยคือเราต้องดู choice ก่อนนะแล้วเราต้องรู้ว่าเขา test เราเรื่องอะไรนะครับอย่างข้อ 101 เนี่ย choice คล้ายๆกันจะแปลยังไงมันก็จะเป็นแนว special specially อะไรพวกเนี้ยคล้ายๆกันแนวแบบพิเศษความพิเศษอะไรพวกเนี้ยครับก็ อยากให้เรารู้ไว้ครับถ้า choice คล้ายๆกันเนี่ยเขา test เราเรื่อง word family นะครับหรือว่าหน้าที่ของคำนั่นเองซึ่งเราแค่หาหน้าที่ของคำไปตอบก็พอนะครับไม่ต้องรู้ความหมายก็ได้วิธีการมองนะครับเราก็ ดู keyword ให้เจอนะครับ แต่ละโจทย์เนี่ยมันจะมี keyword ของมันหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเขา test เรื่องอะไรเนี่ยลองดูข้อนี้นะครับ keyword มักจะอยู่ใกล้ๆช่องว่างนะครับ เราเห็นคำว่า her เราต้อง คิดว่าเออเห็น her แล้วแบบคิดไงต่อดีนะครับ her เนี่ยมันเป็น ของเธอใช่ไหมมันเป็นแบบความเป็นเจ้าของแต่เรายังไม่รู้เลยว่าอะไรของเธอนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคล้ายๆ adjective ตัวหนึ่ง มันควรจะมี noun ตามหลังนิดนึงเนาะ เช่น her house her car อะไรพวกเนี้ย เหมือนเราขาดไอตัวตามหลังนั้นอยู่ ข้อควรระวังนะครับ เราอย่าดูแค่ฝั่งเดียวของช่องว่างนะ ไม่งั้นถ้าเรารีบดู her เราตอบไอ้คำว่า car ไปอย่างเงี้ย มันอาจจะให้คำว่า car มาอยู่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คอีกฝั่งหนึ่งของช่องว่างที่เขาถามด้วยนะครับ ซึ่งเราเห็นคำว่า is international finance เราเจอ is เนี่ยคือเราเจอ verb แสดงว่ามันควรจะมีประธานถูกไหม ซึ่ง her ในที่เนี่ยมันไม่ใช่ประธานนะ มันแค่มาขยายว่าอะไรของเธอ เราต้องการ noun นะครับ ทันไหม ก็คือถ้าเราเห็นความเป็นเจ้าของ ต่อไปเราอาจจะเห็น my เราอาจจะเห็น your เราอาจจะเห็น his ก็ได้ แล้วก็ขาดคำว่า book คำว่า car คำว่า house ขาด noun ที่แบบอะไรของเขา ในข้อนี้ก็อะไรของเธอนะ มาดูกัน พอเรารู้แล้วว่าขาด noun ใน choice ถ้าเราท่องได้เราจะตอบได้ทันทีนะครับ คือข้อ C cat นั่นเองนะ อะไรที่ลงท้ายด้วย ity ก็ตาม เช่น university เช่น identity พวกเนี้ยครับ จะเป็น noun อันนี้คือกรณีท่องได้ แต่ส่วนใหญ่นะ พี่มักจะใช้วิธีการตัด choice นะครับ ว่าข้อไหนเนี่ยมันไม่ใช่ noun นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ b boy เนี่ยมันลงท้ายด้วย ly เราตัดทิ้งครับ มันเป็น adverb แน่นอน แล้วถ้าเรามีสูตรนะว่าถ้าเราตัด ly ทิ้ง จาก adverb จะกลับมาเป็น adjective ข้อเนี้ยทำให้เราสามารถตัด choice ข้อ A ได้ เพราะมันเป็น adjective b boy เป็น adverb ตัดทิ้งได้ แล้วถ้าเราท่องได้ว่า d dog อะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย ize หรือถ้าเราท่องไม่ได้แต่เรามี reference อะไร ize นะ realize เรารู้แล้ว realize เป็น verb นะครับ มัน specialize กับ realize หน้าที่ของมันต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเป็น verb ตัดทิ้งข้อนี้เราขาด noun ก็เลยตอบข้อ C cat นะครับ สรุปเจอแนวๆเนี้ยวิธีการคิดนะครับ คือต้องหา keyword ให้เจอก่อน ในกรณีข้อ 101 keyword คือคำว่า her เราก็ต้องคิดต่อนิดนึงอ่ะ keyword ตัวเนี้ยนะ พอเห็นความเป็นเจ้าของปุ๊บ มันต้องตามด้วย noun คราวนี้เราก็ต้องมาเช็คอีกฝั่งขวามือว่ามี noun ไหม ถ้าเราเจอ verb ปุ๊บ แสดงว่าอ่ะมันจบแล้วนะ มันต้องมี noun ก่อน verb ซึ่งพูดง่ายๆคือมันเป็นประธานนั่นเอง ข้อเนี้ยเราขาดประธาน นะครับ นี่คือวิธีการคิดในเรื่อง word family นั่นเองนะครับ ไปต่อครับข้อ 102 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็น choice ปุ๊บเนี่ยเราวิเคราะห์แป๊บหนึ่งมัน in on at between อย่างเงี้ย เรื่องเนี้ยครับคือ preposition มันก็จะมีวิธีการคิดอีกแบบหนึ่ง หา keyword ให้เจอแถวๆช่องว่างนะครับเราเห็นหน้าช่องว่างเนี่ยคือ located เห็นปุ๊บ เราต้องคิดแล้วว่าเออแล้วมันช่วยเรายังไงในการเอาหา preposition ไปใส่นะครับ Verb บางตัวเนี่ยมันมี prepo คู่กันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น depend on ยกตัวอย่างเช่น interest in ใช่ไหม ถ้าเกิดมันเป็นกรณีเนี้ยเราจะเลือกไปตอบได้ แต่บังเอิญครับ locate เนี่ยมันเป็น verb ที่แบบทั่วไป มันไม่ใช่ verb ที่มันต้องไปคู่กับ prepo เพราะฉะนั้นมันจะเติม in เติม on เติม at ได้ มันไม่ช่วยแล้ว locate ไม่ช่วยแล้ว สิ่งที่ช่วยเราก็ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งของช่องว่างว่ามันเป็น the central business district district ต้องเข้าใจตัวนี้แล้วว่ามันแปลว่าเขตนะครับมันเป็น area หนึ่ง area ใหญ่ ๆ เป็นเราเนี่ย ถ้าเจอ area ใหญ่ ๆ เช่นแบบประเทศ จังหวัด เขตใหญ่ ๆ แนวๆเนี้ยเราก็ต้องใช้คำว่า in นั่นเองนะครับin จะใหญ่ที่สุดครับ in Thailand in Bangkok แล้วก็เขตก็ยังคงเป็น in อยู่ แคบลงมาก็จะเป็น on นะครับ เช่น on Rattanathibet Road เจาะจงแบบแคบที่สุดเป็นสถานที่เลยคือ at นะครับ คือ at school at home อะไรพวกเนี้ยไปin on at นะครับ อันนี้คือเรียงลำดับจากใหญ่มาเล็กในเรื่องของ preposition นั่นเอง สรุปข้อนี้เลยตอบข้อ A นะครับ located in แล้วสิ่งที่ช่วยให้เราตอบได้เนี่ยคือคำว่า district นะครับ หน้าหลังช่องว่างยังคงสำคัญครับ ต่อมานะครับคือข้อ 103 เนี่ย สังเกตไปที่ choice ก่อนเลย มันมี still as soon as for example อะไรพวกเนี้ยก็เป็นเรื่องตัวเชื่อมคำเชื่อมใช่ไหม อันนี้ก็จะมีวิธีการคิดอีกอย่างหนึ่งครับ คอนเซปต์ของคำเชื่อมเนี่ยคือเราต้องรู้ประโยคแรก และรู้ประโยคที่ 2 แล้วเราถึงจะเลือกตัวเชื่อมที่ถูกต้องและเหมาะสมเนี่ยมาเชื่อมมันได้ยกตัวอย่าง เช่น ฝนตกนะทำให้ หรือจึง หรือดังนั้น รถติดA เนี่ยมันส่งผลทำให้เกิด B หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ เราก็จะแบบสามารถเลือกคำเชื่อมคำว่าดังนั้นคำว่าเพราะว่าคำว่าทันทีที่อะไรพวกนี้เข้ามาเติมเชื่อมได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องแปลนะครับ แต่เวลาแปลเนี่ยแปลให้พอรู้ความสัมพันธ์พอนะว่าประโยคเนี้ยแปลแบบหยาบๆไปอย่างเช่น 103 เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ว่าตัวเชื่อมมันแบบเอามาขึ้นต้นอย่างเงี้ยมันสามารถตัด choice ได้นะ TOEIC ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดแบบต้องเอา 4 choice ไปคิดนะครับ เราก็ดูก่อนว่าตัวเชื่อมตัวไหนเนี่ยที่มันแบบไม่สามารถเอามาขึ้นต้นประโยคหรือขึ้นแล้วมันแปลกทำให้เราไม่ต้องไปคิดข้อ C cat เลยตัดทิ้งทันทีนะครับ ตัวอย่างเช่นขึ้นต้นประโยคมาเนี่ยแปลกแล้วถูกไหมเพราะว่ามันควรจะมีอะไรพูดมาก่อนแล้วค่อยแบบอ่ะยกตัวอย่างเช่น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คำที่เหมาะสมที่จะเอาไว้ขึ้นต้นประโยค อย่างน้อยเราก็ตัดได้ 1 ข้อ เหลือ 3 ข้อแล้วนะครับ คราวนี้วิธีแปลครับก็แปลว่าใครทำอะไร หรือแปล subject verb นั่นเองนะครับ เช่น department เขาได้รับ approval department เนี่ยได้รับ approval นะ comma menu script เนี่ยนะควรที่จะถูกส่งไปแล้วก็มานั่งสรุปอีกที่นิดนึงเป็นภาษาเราก็ได้ง่าย ๆ ว่าถ้าเกิดว่าแผนกเนี่ยได้รับอนุมัติแล้วนะ อันเนี้ยจะส่งไป เราต้องการคำไหนมาเชื่อมด้านหน้า คำว่า as soon as ตอบข้อ B boy ทันทีนะครับ ทันทีที่แผนกได้รับปุ๊บเนี่ย ไอตัวเนี้ยจะถูกส่งไปแหละ เห็นปะต่อให้เราแปล manuscript ไม่ออกแต่เราก็สามารถหาคำตอบได้นะครับ เพราะว่าทันทีที่ไอเนี้ยได้รับนะ ก็ไอนี่จะถูกส่งไป เนี่ยให้แปลแบบหยาบๆประมาณเนี่ยทำให้เรารู้ว่าแบบเลือกตัวไหนมาเติมนั่นเองนะครับ อันนี้คือกรณีตัวเชื่อมต้องรู้ความสัมพันธ์ ต้องรู้ว่าประโยคหน้ามาแนวไหนนะ ประโยคหลังมาแนวไหน เพิ่มเติมให้อีกนิดครับ มันสามารถแบบคิดอีกอย่างหนึ่งได้นะ คือประโยคหน้าเนี่ยถ้ามันเป็นลบ เรามองแบบลบบวกไง ไอในกรณีเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ แต่มันจะมีบางกรณีใช้ได้พี่ใช้บ่อยมากเลย สมมุติว่า department ไม่ได้รับ ประโยคขวาเนี่ยมันก็บอกว่าลูกค้าแบบเข้าใจ อันนี้คือกรณีลบและบวก แล้วก็ต้องการคำว่าแต่มาเชื่อมไงกรณีที่มันขัดแย้งกันในหมวด contrast ขัดแย้งนะ เช่นแบบ however อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมาช่วยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีคิดตัวเชื่อมนะครับ ก็สามารถหาความสัมพันธ์แบบลบกับบวก บวกกับลบอะไรพวกเนี้ยชมหรือด่าอะไรพวกเนี้ยก็ช่วยให้เราเลือกตัวเชื่อมที่ถูกต้องได้นั่นเองนะครับ เพิ่มเติมคำศัพท์ให้นิดนึงนะครับ ข้อเมื่อกี้ manuscript นะ แปลว่าต้นฉบับนะครับ manu เนี่ยรากศัพท์ของมันเนี่ยให้นึกถึงคำว่า gear manual manu มันจะเป็นแปลว่า hand ครับ แปลว่าแบบเกี่ยวกับมือ เพราะฉะนั้นแบบแล้ว script รากศัพท์ของมันเนี่ยมันคือเขียน เวลาท่องพี่ชอบท่องว่าเขียนสคริปต์ถ้าต่อไปเราเจออะไรสคริปต์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการเขียน เวลาแปลมันเลยพอเห็นแบบ รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ มันคือการอะไรที่มันเขียนด้วยมือมันก็ มาเป็นความหมายของมันคือต้นฉบับ นั่นเองกำลังจะบอกว่าเรื่องแบบรากศัพท์เนี่ยช่วยให้เราแบบเดาคำศัพท์ได้ง่ายนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวพี่ม็อบจะมาสอนนะครับ ข้อ 104 นะครับ เรา ดู choice เห็น attract เห็น specify เห็น compare เห็น consume เนี่ยแหละเรื่อง vocab ละเราต้องรู้แบบความหมายและเราถึงจะเลือกความหมายที่ถูกต้องเนี่ยไปเติมได้ มาดูกันเราแปลใครทำอะไรเนาะแผนก marketing เนี่ยเป้าหมายนะครับ คือเพื่อทำอะไรกับ customer มันมีคอมมาอีกประโยคนึงช่วยไอประโยคข้างๆเนี่ยมักจะเป็นตัวช่วยให้เราแบบเลือกตัดสินใจได้ถูกนะครับมาดูอีกประโยคนึงคือ เพื่อที่จะดึงดูดพวกเขา them ในที่นี้ก็คือ customers นั่นเองให้มาซื้อ product แสดงว่าต้องทำอะไรกับ customer มีคำว่า persuade ด้วยดึงดูด เหมือนเขาพูดซ้ำอีกทีเนาะว่าแบบทำอะไรกับ customer แล้วก็ทำอันเนี้ยนะกับ them เป็นการกล่าวซ้ำเพราะฉะนั้นแบบมันต้องมาเป็นคำแนวแนว persuade นั่นเองข้อนี้เราเลยเลือกข้อ A นะครับ attract คือดึงดูด customers นะคล้ายๆกับ persuade เลยนะครับ บาง choice ก็สามารถตัดได้นะครับ เช่นคำว่า compare ถ้าเราไม่เห็น to ถ้าเราไม่เห็น with อย่างเงี้ยเราก็ไม่น่าเอาไปเติมแล้ว พอทำมาแล้วเนี่ยเจอมาแล้ว 4 ข้อ 4 เรื่องเนี่ย สังเกตไหมครับว่าพื้นฐาน grammar เนี่ยสำคัญนะครับ การที่เรารู้ว่ามี adjective มาขยาย noun ก็ตามการที่เรารู้พื้นฐานเรื่องตัวเชื่อมในแต่ละหมวดไม่ว่าจะเป็นหมวด ยิ่งไปกว่านั้น เราก็จะนึกถึงคำว่า furthermore moreover อะไรพวกเนี้ยหรือว่าเป็นหมวดขัดแย้งนะครับ however unfortunately อะไรพวกนี้ถ้าเราสามารถ รู้หมวดแต่ละหมวดว่าเออมันอยู่ในหมวดเดียวกันนะ มันจะช่วยเราเยอะนะครับในการตัด choice แต่ว่าที่สำคัญนะครับ เราต้องมองข้อสอบให้ออก เรามองหน้าหลังช่องว่างแล้วเราต้องคิดอะไร แล้วก็ ตำแหน่งก็สำคัญนะครับ อย่างเช่นกรณี 103 ที่ยกขึ้นมาเนี่ยตำแหน่งที่เขาเลือกตัวเชื่อม ไปเติมเนี่ย มันคือหน้าประโยคเนี่ยมันไม่ใช่ทุกตัวนะครับที่สามารถขึ้นต้นประโยคได้ ก็สำคัญ ในขณะเดียวกันครับคำศัพท์สังเกตไหมว่าข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะใช้ประโยคข้างๆเนี่ยมาช่วยนะครับ หลักๆแล้วคือการมองข้อสอบให้ออก และคิดให้ถูกทางนะครับ พูดง่ายนะ แต่ว่าจะข้อยากหรือข้อง่ายเนี่ยทำแค่นี้จริงๆ ถ้าเรามองถูกก่อนว่าข้อเนี้ยเราต้องคิดประมาณไหนนะ เราก็สามารถแบบเข้าสูตรเลือกตัวนี้ตัด choice ตัวนั้นอะไรพวกเนี้ยก็ได้นะครับ ใครที่ยังไม่แม่นพื้นฐาน grammar นะ ดู playlist ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ จะมี playlist ของ grammar แต่ละเรื่องที่ออกสอบ TOEIC ตลอดนะครับ ให้เราปูพื้นฐานไว้ก่อนนะครับ และสำหรับใครที่อยากมองข้อสอบออกและหาคำตอบได้ภายใน 10 วินะครับ เรามีคอร์ส Full TOEIC นะครับ ตัวเนี้ยเป็นคอร์สรวมทั้งหมดเลยนะที่จะช่วยเราทั้งด้าน listening นะครับ ก็ปาเข้าไปประมาณแบบ 13 ชั่วโมงแล้วนะ เพื่อแบบให้เราฝึกตาม เราก็จะเลือก scope ของ TOEIC มาไม่ต้องไปนั่งฟังแบบ อะไรที่มันไม่เกี่ยว เพราะว่าเราจะสอบ TOEIC เราก็ต้องโฟกัสที่ TOEIC ก่อนนะครับแล้วก็มีปูพื้นฐาน grammar ให้ก่อนที่จะไปฝึกมองข้อสอบนะครับ ในส่วนของ grammar ยังไม่พอครับ ในส่วนของ reading นะครับ คือช่วงที่ อ่านบทความประเภทเนี้ยตรงไหนนะ มักจะเป็นคำตอบแล้วต้องอ่านตรงไหนคิดยังไงหลักๆก็คือยัดวิธีคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเชื่อใจแล้วก็ถูกจริตในการสอนกันนะครับ ก็สามารถรับโปรโมชั่นนะจาก 6,680 เนี่ยเหลือเพียงแค่ 3,600 เท่านั้นและใช้ได้แค่ 100 คนแรกหมดแล้วปรับราคาทันทีนะครับ มีเอกสารให้ดาวน์โหลดภายในคอร์สและสามารถทบทวนได้ภายใน 1 ปีเต็มนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคเจ๋งๆนะครับ เกี่ยวกับการรับมือข้อสอบ TOEIC แบบอัปเดตล่าสุดนะครับ อย่าลืมกด subscribe Moffice TOEIC นะครับ สาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการสอบ TOEIC และการพัฒนาภาษาอังกฤษในการทำงานครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลามีคลิปใหม่ๆ เจ๋งๆ อย่างนี้อัปเดตนะครับ เราจะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย